สายแล้วพี่น้อง วันนี้มาสายแห้งแล้ว แดดขึ้นสูงแล้ววันนี้ บรรยากาศโดยรอบ เอาลงไปหมดหมดตัวเสือก
อย่าอย่าดิอย่าดิ
เขาก็ไปกองไม่พื้นตัวทั้งสิ่งนั้น
อย่าสิว่าจังซั่น
อยู่ฟังเก่าฟังเดิมพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วล่ะอีกว่ากี่มื้อกันแล้วเราฟังนี่
ก็กี่มือใส่เนาะพี่น้องเอ้ย เหนื่อยละกลับบ้านมา ถามว่าไปใส่มาใช่ไหม
เออ
โอ้ว่าให้
นั่นนั่นแต่งจริงอยู่อันคน ก็สิไปนะ
เปลี่ยนไหมเราบอกตัวดูดเจ้าไอ้เพี้ยน
คนดอยก็สิไปนะคนมุกดาหารสิไปนะ คนมุกกับคนโคราชประชันกันนะ มุกอยู่กลางโคราชอยู่ขอบ
กาฬสินธุ์อยู่มุมทั้งสอง
กาฬสินธุ์อยู่มุม อุบลเขาไล่หนีไปนี่จากมุกไปอยู่พูนคนอุบลอยู่พูน ไกลกับมึง ไปแล้วพี่น้องมุกไปก่อนแล้วมุกไปก่อนแล้วมุกแซงแล้วมุก
เด็ดเด็ดเด็ด
ยังไง ยังเห็นอีหยังอ่ะนะ เอาเอา
มันลงจังหวะล็อกพอดีก็
ขึ้นมา
ยกไปนี้ยกไปนี้
ดึงตูนขึ้นมาดึงตูนขึ้นมา
ยกใส่
มันก็ดึงส่วนมันฆ่าตัวมันฆ่ากำ
ยกใส่ได้
ข้าตูนกะกำมันเลย
ปู ฆ่ากำปูเออ
เฮ็ดอีหยัง
ลงมามันคล้องลงไปพอดีไง
<laughs> เฝ้าไหล เฝ้าไหล เอาไปแล้วโคราชไปแล้ว
แล้วเกี่ยวฟ้าก็กู
ไปแล้วสองแล้วพี่น้องเหลืออีกโคราชหนึ่งบ่สิแม่นเอาน้ำไปเทใส่หัวไปนี่ก็คักเอาแน่แท้
วายผู้ใดอยู่ข้างๆเตรียมครับผม
ผู้ใดอยู่ล่างมึงเรียบร้อย
ผู้ใดอยู่ข้างๆผมเปียกครับผม
ไปแล้วไทยโคราชสาธุเจริญเจริญฮอดพื้นโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปกันหมดสามแล้วพี่น้องนี่อีกกาฬสินธุ์ผู้หนึ่งก้อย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 อยู่ <laughs> นี่นี่จากมันแล้ว เวียน ไป ความแล้ววะ เออว่าเนี่ย